สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน อ่าทดสอบว่าเราจะขี่รถเก่งไหมในเกมนี้นะทุกคน ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะเก่งในประมาณหนึ่งนะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปเราหรือเพิ่งมาเจอช่องเราก็ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน รับรองว่ามีคลิปที่สนุกสนุกแน่นอน โอเคทุกคน แล้วก็มีคนที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรานั่นก็คือ คุณคนนี้นี่เอง โอเคทุกคนเราก็ได้ไปเอารถมาใหม่แล้วทุกคนคือ แล้วเราก็เลือกรถที่น่าจะเป็นรถที่แรงที่สุดในเกมนี้แล้วมั้งเนี่ย มาเรามาเริ่มกันเลย ว่าเราจะรอดหรือจะร่วง โอ้โหล้อเรือมาเต็มเลย แค่เมื่อกี้ก็ไม่รอดแล้วมั้ง น่าจะเป็นคำตอบไหมทุกคน เนี่ย โอ้โห แค่นี้มันจะรอดไหมเนี่ยมีควันขึ้นเต็มเลยเนี่ย เรามาดูกันว่าเราจะผ่านการทดสอบนี้ไหมย่าทุกคน โอ้โห ไปไป อ้าว ทำไมติดอย่างนี้ โอ้ my god เอาอีกแล้วทุกคน โอเคเราได้แล้วทุกคน เราขอผ่านด่านนี้นะทุกคน ขอโกงนิดนึง เพราะว่าถ้าเรายังมัวมารอให้แบบนี้มันคือมันเสียเวลาทุกคน นี่ โอ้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  my god เราจะรอดไหมเนี่ย อู้โอ้โห เร็วมาก แล้วดูเขาทำกับเราสิ มาทุกคนลุยต่อเยอะเยอะโอ้โห ทุกคน เราจะรอดไหมเนี่ย โหดมาก อยากให้ทุกคนไปลองเล่นกันจริงๆนะทุกคน มันยากมาก เอาโอเคได้ละ มันจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อ้าวทุกคน เฮ้ย ได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไร เรามันสายซิ่ง เอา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 ยังไงต่อเนี่ย โอเคทุกคนเราขอข้ามนะ โอเค เมื่อกี้เราขอข้ามนะจ๊ะ เพราะว่ามันทำยากมาก ยากคือแบบ ยากไปไหมอะไรแบบเนี้ย เข้าใจปะ เข้าใจฟิลปะ โอ้ แล้วดูนะ มีแต่ด่านยากๆทุกคน ใครที่แบบเป็นเซียนขับรถในเกมเนี้ยขอท้าเลย รับรองว่ายากจริงๆ อะไรเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ เปลี่ยนรถไม่ว่าจะเปลี่ยนรถเท่าไหร่ก็ยังมีแต่อุปสรรค อ่ะทุกคน โอเคแล้วขออนุญาตเปลี่ยนรถแล้วกัน โหมันยากมากเลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้ ไปทุกคนไป เราจะต้องสู้ เฮ้ย นายทำไมไม่ขึ้นมาล่ะ มาแล้ว มาแล้ว แต่ยังไงขึ้นมามันก็ไม่มีประโยชน์หรอก มาไปเลยทุกคน โอ้ โอ้โห มา ทำไงดีเนี่ย เราจะผ่านไหมทุกคน เราว่าเราไม่ผ่านแน่นอนเลย ดูสิ ดูรถเราไหม้แล้ว เราจะถึงฝั่งฝันไหมอ่ะ วิชอบตรงเนี้ยคือแบบมันเหมือนเป็นด่านที่แบบพัก อ้าว อ้าว อื้อหือ พูดยังไม่ทันขาดคำ อยากให้ทุกคนนับว่าเราเปลี่ยนรถไปขี่กี่ครั้งแล้วอะ คือแบบ โอ้โห เราคือแบบนึกว่าตัวเองเซียนว่าขี่รถเก่งมาตลอด อันนี้คือปราบเซียนเลยจ้า มาทุกคนเรามาดูว่าเราจะถึงเลขไหนกัน ทุกคน เราจะถึงไหม ถึงเก้าเว้ย ทุกคนเราถึงเก้า อืม แต่ไม่ถึง แต่ไม่ค่อยถึงเส้นชัยเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปใหม่ โอเค โอ้โหโห น้อยกว่าเดิมอีกทุกคน ไม่เป็นไร แล้วทุกคน โอเค สำหรับใครที่รอ ไอ ดี ก็นี่เลยทุกคน เราขึ้นให้เลยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย